เริ่มแล้ว สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ All Fun พี พี หนึ่งสองห้า นะฮะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองที่แปลกๆนะครับ เพราะว่าข้ามมาเยอะอยู่ <laughs> คือความจริงเล่นไปแล้วอีกสองชั่วโมงหลังจากวิดีโอล่าสุดนะครับ แต่ว่า อัดแล้วมันไม่มีเสียงเข้า <laughs> ก็เลย
เป็นความงี่เง่าของ ของของเม่น
<laughs> แย่ว่ะ
มันก็จะจริงไหมล่ะ
เออ ก็นั่นแหละ ก็เลย โอเค ก็สรุปเรื่องนิดนึง คือตอนนี้เราเข้ามาในเป็นเหตุการณ์ Searing นะฮะ ผ่านเหตุการณ์ Searing มาแล้ว ก็คือเมืองถูกทำลาย ถูกไอ้ชา พวกชา พวกไอ้
แมวใหญ่
ไอ้แมวยักษ์มาทำลาย ก็เลย อ่า ทำลายแบบเมืองสิ้นซากไปเลยนะฮะ ดูในแมปใหญ่ก็จะเห็นว่า กลายเป็นซาก แต่ครั้งนี้ตอนนี้แมปใหญ่เราจะเห็นทั่วทั้งทีเรียแล้ว ซึ่งก็คือทวีปนี้นะฮะ ก็เราก็รับ quest แล้วก็ไปลุยกันดีกว่า เนอะ
เออนั่นน่ะสิ
อ่า รับ quest จาก
รับยัง
War Master Titus แล้วปะ
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
โอเค quest คือ The King's Message ปะ
ใช่ครับ
โอเค Go to Old Ascalon, deliver the royal message to Ambassador Zane. I have an important task for you. Please deliver this royal message to Ambassador Zane from Kryta.
ก็คือตอนนี้เนี่ย ระบบปาร์ตี้เราก็สามารถ add เอ็น พี ซี ได้อีกสองตัว
ใช่แล้ว เย้ เอ๊ะ
หรือ
และ
รับอ่ะเอ๊ะแล้วแล้วเอ็นพีซี
เออไม่เห็นได้เลย
ล่ะ อ่ะไม่ได้
อ๋อ นี่เป็นปาอ๋อ เป็นปาร์ตี้ คือปาร์ตี้มึงเป็นคนตั้งไว้เพราะฉะนั้นมึงเลือกเลยว่าจะเอาอะไรไป
อ๋อ เอาตัวอะไรดี
เอา healer ด้วย แนะนำว่าต้องเอา healer แน่นอน
healer ได้เลยเอา healer อาลิเซียอะไรดี fighter ไหม
อ่า
archer แล้วกัน
อ่า โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอถอดไอเสื้อแจ็คเก็ตแป๊บหนึ่ง
ร้อนเหรอจ๊ะ
ร้อนร้อนเปิดฮีเตอร์
อ๋อโอ้ไม่มาดแมนเบย ต้องอยู่กับอากาศหนาวให้ได้สิ
โอเค ลุยกันเลย มี healer กับ archer มาช่วยนะครับ
ไม่ ครับ
เย้
ถ้าได้คนจริงก็จะดีกว่านี้นะฮะ แต่ก็เอาเหอะ
<laughs> ก็เอ่ออย่างที่ว่าเกมนี้เราจะเป็นสองอาชีพถูกปะ
อืม
จ็อบเป็นอาชีพอะไรนะ
เป็น Mesmer กับ Elementalist ครับ
Mesmer กับ Ele โอเคส่วนผมเป็นเอ่อ Warrior กับ Necromancer อืมต้องไปทางนี้
อันนี้อันนี้นี่วิ่งไปเลยท่านผู้นำอุ้ยดีหมดเลย โอ้ย
โอเค
เดี๋ยวลืมท่าเดี๋ยวนะ
<laughs> เออโอ้ Prince Rurik
อ่าโอเคโอเค
Prince Rurik เข้ามาอยู่ในเป็น Allies พันธมิตรด้วย กินคุยตรงนั้น
quest หลักไง quest หลัก quest หลัก
โอเค เดี๋ยวนะ ขอคุยกับ War Master Grass แป๊บหนึ่ง
ได้ได้
เพราะว่าอ๋อ
อ๋อ
อันนี้เหรอ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ไปไปดู quest ก่อนดีกว่านะเป็น
ได้
quest หลัก
ครับ เราเราไปคุย quest หลักกันก่อนดีกว่า
เย้ War Master เอ่อ Ambassador Sen เป็นทูตมาจากไครท่านะครับ เป็นเมืองอีกเมือง เป็นเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ อ่ายังไม่ถูกชาบุกเนาะ
ใช่
อ่ะกำลังมีธุระอยู่
บุย
ตี Devourer เอ๊ โอเค อ๋อ Prince Rurik มาคุยด้วย โอเค Prince Rurik ขอโทษที่ King ไม่ค่อยยอมไม่ชอบใจเท่าไหร่ โอ้โห เอ๊ Generations over. We here to name present to give aid to Ascalon and ask for nothing in return. We should be to be absent. It would be foolish to allow our pride to stand in the way for such a generous offer. อ่า
อืม
โอเค เอ๊ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังไม่จบ ยัง
<laughs> ยาวเว้ย thank you เย่
สอบแล้ว
เย่
คุยดี
accept เอ๊ได้เลยมั้ง มี Warhammer อันใหม่ โอเคโอ้โหเยี่ยม
ไม่อยากไม่เอาอะ <laughs> ไม่อยากได้เลย
Warhammer อันใหม่ ไม่เอาก็ ทิ้งไป
ขาย
อืม ขายใช่ อ่า โอเค เราจะเล่นอันไหนดีเอ่ย เอาไงดีจ๊อบ
เอ่อ Lasting Ritual ไหม
ของใครเอ่ย
ของไอ้ตัวเนี้ย
Ambassador Sen
เออไม่ ของ Wizard Resting
Witness Restin โอเค ได้นะ Restin's Ritual Score เลย
War Master Gas นี่ไปตรงไหน อ่ะมีตัวนี้
War Master Grass
Elemental List
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้เป็นเอเลนะ ได้ skill ของเอเล
ใช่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 
คุยกับ War Master Grass เอา skill หน่อยก็ดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แต่ต้องมันก็ต้องทำ quest ไง
อือฮึ
War Master ของ War Master Grass มีสองอัน Military Matters กับ Gargoyle Trouble
เหมือนกัน เหมือนกัน
Military Matter ได้ Power Attack กับ Sprint โอ้ อันนี้อยากได้ เย่ ไป Regent Valley กับอีกอันนึงเดี๋ยวนะ
ปะ โอ้
Gargoyle Trouble โอ้ อันนี้ก็ดี อันนี้มี Healing Signet ด้วย เอ๊ะ Healing Signet มีอยู่แล้วนี่หว่า
โอ้ดี
เอ่อ อ๋ออันนี้แค่ฆ่ากากอยแค่ห้าตัวเอง เอ้ยนี่อยู่ใกล้ด้วยเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
ปะปะปะ
ใช่ป่าวะ กากอย Trouble อยู่ตรงไหนเอ่ย ไป
มันนี่
อ๋อฆ่ากากอยที่ไหนก็ได้ในอัสคลอนสินะ
อืมแถวนี้มีกากอย
นี่ไงแฟลชกากอย
อ๋อโอเค
เริ่มมาละ
ข้างหลังเขาบู๊กันอยู่นะครับ
โอเคทราบ อันนี้ก็บูอยู่ไหม
ระวังตาย
ไม่เป็นไร เรามี healer อยู่ ตัว healer ตาย
จบข่าวฮะจบข่าว
เออ
ลงมาเลยผลไฟ
เย้
ตีมัน
เย้โอเคกากอยกากอยอยู่ไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่ เทียบเลย กากอย ติวอเรอร์ผมมาทำไม
อุ้ยโดนตี
โอเค วันเดฟักเลอร์ กากอย โอ้ย โดนสโลว์ซะงั้นโอ้ย ก็คือที่ที่สภาพอ่าแบบเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าไอ้พวกชาไอ้นะเสก คริสตัลอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยฮะมา ลงมาทำลายเมือง เมืองก็เลยราบคาบ เละ
เตะตุ้มเปะนะฮะ
เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ กลายเป็น เอ่อจะว่าไงดีเป็นเหมือนกับเมืองที่เห็นใน Guild Wars สองก็ว่าได้มั้ง แต่ว่าก็
ถ้าอย่างนั้นก็ถูกนะ
อืมแต่ว่า Guild Wars สองนั่นคือหลังหลังจากที่สภาพมันเริ่มฟื้นก็คือหลังจากที่
แต่ก็สภาพมัน อืม
เอ่อจะว่าไงนะธรรมชาติมันเริ่มกลับมาแล้วอะนะ
ชา ธรรมชาติเริ่มกลับมาชาเริ่มอะไรนะชาเริ่มบูรณะแล้วประมาณนั้น
และชามาอยู่แทนเออ ใช่ ใช่ แล้วก็
ก็ถ้าในกิวสองก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ของไอรอนลีเจียนนะฮะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ป่ะ
แถวเนี้ย
เออใช่ใช่ตรงนี้มัน
ใช่ครับ
ใต้ตรงใกล้ๆกับไอ เอซี
ใช่ ถูกต้องนะครับ อุ้ยโดนตีอยู่
ฮีเลอร์
Healer ตาย healer ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตายง่ายดอก
อุ้ยโดนตี
แฟลชกากอย เป็นซับ อืม
อืม Energy ไม่พอจริง
Energy คือเล่นเกมนี้เลยไม่ชินกับ Energy นะ โอ้กลับไปที่วง Master Grass ได้แล้ว
ๆโคตรครบเลยเหรอ
ครบละครบละ
Energy ไม่พอจริง
ระหว่างนั้นเราไปจัดการ Dressing Ritual ก่อนไหม
ๆอืมเอาสิ
จะได้กลับไปทีเดียว
จุดนั้นนะครับเนี่ยนะ testing ritual มาถึงไหนทางนู้น
คืออันนี้มันแบบว่ากดตำแหน่งในแมปไม่ได้โอ้ได้นี่หว่าแต่แมปแต่แมปนี้มันเล็กนี่ใช่ไหม
ได้ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบไม่ค่อย
อยู่
ช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดแบบว่าใน ยูสองแหม
สบายแม่คิวสอง
สบายพูดถึงยูสองอีกแล้ว
ใช่ใช่ไอ้นั่นสบายจริงเหอะแผนที่แม่งขยายใหญ่ได้ด้วยโอ้ไม่
ใช่ เอ้ยเยี่ยมมาก ว่าทำไมบล็อกเหลือเกินแบบซะ
อุ้ยขอบคุณที่ฮิว ยิงแม่มเลย
โอเค ทางนี้ใช่ป่ะ เออทางนี้แหละ
อัน ตอนนี้แหละให้ดูจากแผนที่อ่ะ ใช่ใช่แล้วเลี้ยวขึ้นนี่ก็น่าจะถึงแล้ว
ชาโกย โอ้เดวอเรอร์อีกแล้ว เดวอเรอร์เยอะจัง
สัตว์เลี้ยงของไอ้นี่นี่หว่าสัตว์เลี้ยงของชา
เออ แต่ในคิวสองเองก็เหอะมันก็เยอะนะ
ก็เยอะใช่
เป็นแบบว่าวายก็เยอะ
อืม
เอ มีกรอด้วย
อืม
กรอ
แต่ แต่กรองถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำอะไรเรานี่ใช่ไหม
ไอ้พวกนี้ทำ
โอ้ชิต
<laughs> ไอ้พวกนี้เป็นเหมือนจะว่าไงเป็นลูกน้องของชาเว้ย
เป็นหลังหลังสงครามไหม เป็นหลังสงคราม
ลูกน้องของชาเออ
อู้วิ่งมาทุบก่อนเลยอู้
จัดการพวกไอ้อูโรไดนี่ก่อนเว้ยเพราะว่ามันจะฮิว เอ๊ะพอพวกนี้ไม่ไม่ตีหรอ
อ้าวดีนะไม่โดน ไม่ตีก่อนเลย
โดนแล้ว ยิงก่อนได้เปรียบ
เอาหนี
เอาหนีไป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  มันวิ่งหนี
ไม่รู้
ไปเรียกเพื่อนมามากมากขึ้น
สงสัย
เอ๊ะอดิสันเดฟ
เอ๊
เดวิด เดฟเดวิด
เดวิด
ไม่รู้ Essence Ritual โอเคต้องเอาของไปคืน Witness Rest โอเคก็ตอนนี้เรายังมีของไม่พอสร้าง
อือฮึ ไป
สินะ
สักอย่าง
อ่าขายของขายของขายของ
มาแล้ว
อะไรมา
หรือเปล่าอ๋อเก่าไม่ทำอะไร มาแล้ว
เอาเดี๋ยวบอกไม่ทำอะไร ก่อนได้เปรียบ วิ่งหนีอีก วิ่งหนีแถมฮิวอีกแล้วเนี่ยโกง
อูรุไรอยู่อูรุไรอยู่ข้างหลัง ไม่ฮิวตัวเองเลยนะ
ไอ้ซา ไอ้ซา ทุบทุบ ไปซา เอาจะแวะเอาได้ไป
<laughs>
โอเคมัน วิ่งหนีละไปไปไป
เอาของไปให้
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะตกลงว่าเราจะอัพอ่าเราเราจะอัดทุกเท่าไหร่นะสิบห้านาทีใช่ไหม
ก็อืมไม่รู้ดิกำลังคิดอยู่ว่าจะอัดทุกสิบห้าทีหรือว่าอัดไปเรื่อยๆเลย แล้วค่อยตัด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 เอา
แล้วแค่ตัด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 ใช่ไหม
เออแล้วค่อยตัดทีหลังแล้วกัน
อืมก็ทำจริงก็อัดทุกสิบห้านาทีก็ได้นะจะได้แบบมีช่วงเวลาคอยทักทายท่านผู้ชมที่
อ่า
ดูอยู่สองคน
โอเค <laughs> สองคนใครกูกับมึง
คนอัพ คนอัพหนึ่งใช่คนอัพ คนอัพหนึ่งคนคนพูดอีกหนึ่งคนพอดี
<laughs> เออ ว่าแต่เล่นมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้แฮะ
ไม่รู้
สัปดาห์ก่อนก็ไม่ว่างเลยไม่ได้เล่นเลย
อ่า
เล่นอยู่วันนั้นวันเดียวแค่นั้น
เออไม่เป็นไร Fitness Resting ไปคืน
เอ
เย้ เสร็จ แล้วก็ไปหา Warmus Grass
โอเคครับ
เย้
อืม Collector
โอ้ ไวบลู ลีนเลยเธอ อ่ะได้แค่อย่างเดียวเลย
เนาะได้อย่างเดียว
เครื่องอื่นมีอยู่แล้ว
อ๋อ
อีกอันนึง quest ต่อไปคือ Military Matters
ทางไหนฮะนำโลด
รับมายัง
รับไม่ได้ไม่เป็นไอ้นี่ไง
ไม่มีใช่ อ๋อโอเค เอ่อหรือจะคุยกับ Ambassador Sen Ambassador Sen นี่คือ quest หลักงั้น
เอ่อ
เอาเอาเอาเก็บเอาเก็บ quest ย่อยก่อนละกันแล้วเดี๋ยว
Helping People of Ascalon
quest หลักค่อยกลับมาอีกทีเนาะตอนเรา level up
เออ ไม่เป็นปัญหา
แล้วแล้วเท่าไหร่แล้วจ๊อบ สี่โอเค
สี่ สี่กับอีกเอ่อครึ่งหนึ่งไม่ถึงอ่ะสี่สิบห้ามั้ง
โอเค คือเราจะไปที่ map ข้างๆนะครับ map Regent Valley เย่ ใครใช้ให้ตี
โอ้ยตีเองอีกกูจะบ้าตาย
แหมไม่ไหวเลย
อุ้ยกดผิด <laughs> กดท่าผิด
เงิน
รีเวลเลอร์มา
ฮะ โดนเลยอีกละ
มาสองตัวเลยจ้า
เอ เอาใหม่ก่อน โอเค
ไอดอล
ไป
มันจะกลายเป็นไอดอลมาสเตอร์
ไม่ใช่ละ เยอะจัง อืม โอเค
โอ้เลือดหายเลือดหายเลือดหาย ยิงไปเลย ไม่โดน
มาอีกแล้ว โอเค
ทางไหนทางนี้เหรอ
นี่ตรงนี้นี่ ไปอีกแบบเป็นแบบข้างๆครับ
โอเค
ไปนิดนึง
อืม คาราเปสอู้ ตีมัน
โอเค จัสกาโกย ไปซะ แล้วก็มี Devourer ห่วงอีกสองตัวอีกแล้วตลอด
มีดอทด้วย
ดอชเออมี ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะมันมีแบบบล็อกอะไรเงี้ย รำคาญอยู่ เออ Devourer อีกแล้ว เอ โอเคตอนนี้ข้ามไปที่อีก map นึงละ quest นี้คือให้หา Sergeant Clark แล้วก็พา Sergeant Clark กลับมาหา War Master Grass เป็น escort นะ escort ไงสวัสดีครับ
โอ้เจอแล้ว เอ๊ะ
เย้ไป
แป๊บนึงรับ quest ตรงนี้ได้ด้วยเอ้าไม่ได้เหรอ
รับไหม
รับไม่ทันแล้วมั้งเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ คุยไม่ได้แล้ว
เอาคุณไม่ได้เหรอโทษที
ไม่เป็นไร
ขออภัย
วิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับนะฮะ
ที่ นิดเดียวเอง ให้ศัตรูมันสปอน
อืม นี่ไงเรา
มีปะ นี่นี่นี่
ฮะเดี๋ยวนะทำไมดาวมันอยู่ตรงนู้นอยู่เลยวะ
เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น quest quest กูไม่ใช่
อ๋อ เอ๊ะอะ เอ๊ะงง
ดูดู quest ที่ทำอ่ะของมันเป็นอะไร
ทำไม Sergeant Clark นี่ล่ะ ตามมาสิ
ไม่ ก็ตามอยู่นะตาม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 
เมื่อกี้มันไม่ตาม
แม่ง
อ้าวไปใครไปสู้อีกอะ
ไอสคาลอนการ์ด
เออเออกาดกาก เดี๋ยวก็ตาย จ้า อ่ะอันนี้ก็ได้ เย้ รถพยาบาล
โรงพยาบาลเป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์นะฮะของญี่ปุ่น เขาเรียกนะเป็นการแสดงให้เห็นว่าประชาประชาชนเข้าถึงโรงพยาบาลได้ง่ายมากนะฮะ
ประชาชนเข้าโรงพยาบาลหมดด้วย
เข้าโรงพยาบาล ไม่ใช่ ก็แหมคนสูงอายุนี่หว่า
เออประเทศนี้มีแต่คนแก่
เอาตายแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ฮะ
skill กูแม่งไล่นานเลย
อ๋อ ตอนนี้คนรุมเยอะป่ะ
ใช่
มีพันธมิตรเยอะ เออ
เย่ของดอก เย่ของจะเต็มอีกแล้ว
เออต้องซื้อไอ้นี่จริงๆนะ Salvage Kit
อือฮึ
อ่า
โหอย่างเยอะเมน
ใช่ใช่ใช่ แต่ไม่เป็นไรคลาร์กมันคิวตัวเองได้
โอ้โดนตีโดนตี
โอเค อืม ถ้างั้นเดี๋ยวไปถึง quest ตรงนี้แล้วก็ ตัดรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
เย้
ฮะสิบห้านาทีแล้วเหรอ
น่าจะเกินแล้ว
จริงดิ
เออ วิ่งไม่ต้องสนใจ อ่า
อุ้ยโดนตี อ้าว
เจนค้าตามมาอยู่ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เอาเป็นซูริก
นู่นอีกอยู่นู่น นู่นอีก
เป็นเป็นอะไรซะงั้นงง
อืม เย้ power attack โอ้ Bridge เหรอ เอ่อ ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
ตีกันอยู่ข้างในอะ
ข้างในช่างมันก็ได้ปะ โอ้
ได้
สแควร์ให้สุด bridge แล้ว เอ่อ โอเคถ้างั้นก็พักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค
โอเค
แล้วเจอกันครับ
เข้าใจกันลองเช็คดิว่าเสียงมี